หะนะมัตปสิทธิเม ยะ ผู้แนะนำสั่งสอนในศิลปกรการช่างเป็นเยี่ยงอย่างสืบมาแต่ในเวลาโบราณถึงการปัจจุบัน เป็นวิชาอันเอกอุดมคนนิยมร่ำเรียนเพียรกระทำตามอย่าง จึงมีช่างกระทำการงานสร้างสิ่งงดงามตามที่เป็นอยู่นี้เพราะทัชชีวิชาให้เชิญเทพยไทยอวยปัญญามาช่วยให้ได้รู้พลัน ทั่วทุกอันง่ายยากแม้จะลำบากก็ดีขออย่ามีจิตสถานอย่ารู้ค้านสิ่งชอบให้ประกอบสุขผลทุกประการดลสำลิดเมื่อชำนิกิจแล้วไซแม้จะให้วิชาแด่สานุศิษย์ก็ดี ขอจงมีผลประเสริฐก่อเกิดช่างสืบเชื้ออย่ารู้เรือลืมหลง คงแต่เกษมสถาวรสรวงพรโสพลจงมาดลดังถ้อย แด่ข้าน้อยผู้พเดียงทูล หนึ่งข้าไหว้ครูช่างมีต่างๆแต่การสมัยโบราณสืบเชื้อจงเอื้อเฟื้ออวยผลพรมงคลให้สรานแด่ลูกหลานเหล่าช่าง ทั่วทุกอย่างในปัจจุบันทุกสิ่งสรรศิลปกรให้ถาวรเจริญมาก สมพรปากข้าพองเชิญสรรพาจาริยะทรงแซ่ให้ชัยเฉลิมโสถี เทินพนักงานลั่นคองชัยสามลาเป่าสังไว้บันดอก ต่อจากนี้ไปจะเป็นการกล่าวคำไหว้ครูศักดิ์เสกเลขยันต์ และก็ครูคาถาเวทมนต์ซึ่งสองครูนี้จะต้องอยู่รวมกันฉะนั้นเราว่ารวบไปทีเดียวแล้วเราค่อยเป่าสังกันทีเดียวนะ โอ มะอะอุสิทธิกิจจังสิทธิกัมมังอหังสามิชะยังปิโยชะยังสัญญังโภคังลปิสามิยาวะชีวังปิพุญชเร โส ธนัมปิเกตวานทานังอัฏฐาติสัญญทาตังทะนะมิพัสสะเห เม อิฉันตุหุโลหุโลหุโล หุโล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  วันทิตวาสุขตังนาทังพุทธันจะธรรมันจะสังคัญจะสาธุตังนะโมพุทธายะทิพมันตานังปัจจขามิยะถาปรังปัญจอัครานิชาตามินะโมพุทธายะวันทตินะมัสสิตวาอิสี สิทธิโลกนาถังอนุตตรัง อิสีจะพันธนังสัตราอหังวันทามิตังอิสีโอมะอะอุลึหรือลึหรือมหานามะ จิตติจุตังอรหังจุติ โอมณีปตเมหุงหริปสิทธิเวสะ วันทิตวาอาจาริยังครูปาทังอันตรยังวินาสันติชัยยสิทธิพระวัน พระวันตุเม ต่อจากนี้ไปจะได้กล่าวคำไหว้ครูโหราศาสตร์นะ หรือว่าครูหมอดูท่านใดที่เรียนโหราศาสตร์เรียนดูดวงเรียนหมอดูนะจะเป็นเลขศาสตร์เลขเจ็ดตัวก็ดีนะ หรือว่าจะเป็น กราฟชีวิตก็ดีเป็นลัคนาโหราศาสตร์ก็ดีหรือว่าเป็นศาสตร์ดูไพ่ดูอะไรก็ตามล้วนเป็นหมอดูทั้งสิ้น รวมแล้วเรียกว่าเป็นหมอดูทั้งสิ้นนะให้น้อมจิตลำลึกนึกถึงครูบาอาจารย์คือครูโหราศาสตร์หรือครูหมอดูโดยตรงเพราะว่าต่อจากนี้ไปเราจะกล่าวคำบูชาครูโหราศาสตร์หรือว่าครูหมอดู โอการเทโทนาทังอุปันนังพรหมาสปตินามะอาทิกเปตุอาคโตปัญจปทุมังทิสวานะโมพุทธายะวันทะนัง นะโมพุทธายะวันทนังเสทันติรัตนังโลเกวันทิตวาปการนังอิมังเลขะสมุทยังปริสายะยะธาพลัง ข้าพเจ้าขอประนดน้อมนมัสการคุณครูบาอาจารย์ผู้ฝึกสอน ให้เรียนรู้ประกรณ์โหราศาสตร์คณะวิทยากิจ ขอสิ่งประสิทธิ์สัพพมงคลสวัสดีจงมีแก่ข้าพเจ้าผู้มุ่งกมลประสาทโสมนัสจักผจญ เจตจำนงบำบวงสวงสิทธิเคารพนบนอบน้อมพร้อมกายวจีจิตบรรจงสัพพสักกาวรามิตรอุทิศแด่ท่านบรรพครูโหราจารย์ อ้างเดิมการพรหมทั้งสี่มีกสิณ พรหมเป็นอาทิเหตุผู้บำเพ็ญฌานประเภทเลขคำนวณกิจเสริมประสิทธิ์สริสัพพคัมภีร์ โดยวิถีทางโหราศาสตร์ตั้งอสีติธาตุและสุริยะสารัม สุริจันทราประจำลัคนาราศีจากปีกรณีพยากรณ์ดาราศาสตร์ ทบทวนธาตุแบ่งปันปักดิถีเดือนวันฤดูกาลสิบสองฐานนพประเคราะห์ รู้แม่นเหมาะพื้นภูมิพิภพแจ้งเจนจบญาณวิถี จงปราณีโปรดรับสการสัพพิธานพลีกิจซึ่งจงจิตน้อมอภิวัน สมประโยชน์พลันเชิญช่วยเอื้ออำนวยอวยพรพิสุทธิ์ให้แก่กุลบุตรหลานผู้ศึกษาในโหราศาสตร์ประกรณ์ทั้งผู้สอนและผู้เรียนจงเพียรเพิ่มพูนสวัสดิ์ให้แจ้งจัดเจตจำนงแม่นมั่นคงทุกคัมภีร์ขออย่ามีวิปลาสด้วยอำนาจประนามนบน้อมเคารพครูอาจารย์จงบันดาลให้ผู้เรียนจงได้รู้สะดวกพร้อม ดังสมประสงค์ประสิทธิเทินพนักงานลั่นคองไทยสามลาเป่าสังไกวบันดอกบูชาครูบาอาจารย์ ต่อจากนี้ไปท่านใดหน้าที่ศึกษาเกี่ยวกับสมุนไพรว่านยาการบำบัดรักษานะด้วยสมุนไพร สมุนไพรนะ ด้วยว่านยาต่างๆนะน้อมรำลึกนึกถึงบูชาครูบาอาจารย์ของท่านและโดยเฉพาะอาจารย์ไม้สายว่านนะ อาจารย์ไม้สายว่านอันนี้ก็ชำนาญเรื่องว่านยา ฉะนั้นน้อมรำลึกนึกถึงครูบาอาจารย์ปรมาจารย์เจ้าผู้เป็นเจ้าของตำราวิชาเกี่ยวกับการบำบัดรักษาและว่านยาสมุนไพรต่างๆสาธุวันทิตวาสาธุกังหัวจาริยันปูชา ยัก ข้าขอ ประนมหัตถ์พระไตรรัตนาถา ตรีโลกอมรมาอภิวาทนาการ หนึ่งข้าอัญชุลีพระฤาษีผู้ทรงญาณแปดองค์เธอมีฌานโดยรอบรู้ในโรคา ไหวคุณอิสวเรศทั้งพรหมเมธทุกชั้นฟ้า สาบสรรซึ่งว่านยาประทานทั่วโลกธาตรี ไหวคุณกุมารพัฒน์ผู้เจนจัดในคัมภีร์ เวชศาสตร์ประดามีให้ทานทั่วแก่นรชน ไหวครูผู้สั่งสอนแต่ปางก่อนเจริญผล ล่วงรู้นิพพานดลสำเร็จกิจประสิทธิพร โอมชีวกะโกมารพัจจสะปูชายะ โอมชีวกะโกมารพัจจสะปูชายะโอมชีวกะโกมารพัจจสะปูชายะ ต่อไปก็จะเป็นครูสุดท้ายแล้วนะครูสุดท้ายก็คือดนตรีนะครูดนตรีเรื่องดีดสีตีเป่าเรื่องการแสดงเป็นนักแสดงเป็นตลกเป็นอะไรก็ดีนะอันนี้จะอยู่ในครูดนตรีทั้งหมดนะฉะนั้นท่านใดที่ศึกษาด้านการดนตรีดนตรีไทยก็ดีดนตรีสากลก็ดีก็น้อมจิตน้อมใจรำลึกนึกถึงครูบาอาจารย์ของท่าน ข้าพเจ้าทั้งหลายขอกราบไหว้บูชาคุณบิดรมารดาครูบาอาจารย์ ที่ได้ศึกษาตำราของท่านมีคุณอนันต์แบ่งปันวิชา จะขอไหว้วอนยอกรซ้ายขวา น้อมเสียงวันทาเจตนาจากใจ ครูร้องครูเล่นครูเต้นลำไทยครูสอนทั่วไปด้วยใจเมตตา ครูละนาดครูขอครูกองรำมนาดีสีปีชวามีค่าเท่ากัน ครูเอกครูทุมแก่นมสำคัญตะโพนทัพเทวันสารพันนานาสอนให้ได้รู้ทั้งครูมโนลาครูหมอครูยาครูคาถาเวทมนต์ครูสวดอุปถาครูมาเบื้องบนครูผีครูคนครูต้นแนะนำครูมนุษย์ครูยักษ์ครูพักลักจำครูแนะครูนำทั้งสามโลกา ครูบนสวรรค์ทุกชั้นเทวาครูในมนุษย์สุขนาขอจงมาเป็นประธานครูทั้งใต้ล่าและป่าหิมพานต์ถึงกรุงบาดาลป้องกันจันไร ปวงข้าพเจ้าน้อมเกล้าถวายผิดพลาดพลั้งไป ขออภัยด้วย เทินเป่าสังไกวบันดอกลั่นคองชัยสามลา สาธุกาซาแต่ข้าแต่ทวยเทพพยเจ้าเหล่าเทพพยุดาทั้งหลายครูบาอาจารย์ทั้งหลายพระมหาฤาษีผู้ทรงคุณทรงบุญญานุภาพทั้งหลายสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายตลอดทั้งท่านผู้ทรงอำนาจท่านผู้ทรงญาณท่านผู้ทรงไว้ซึ่งบุญญาธิการทุกท่านทุกพระองค์ อันข้าพเจ้าได้เชื้อเชิญอาราธนามาชุมนุมประชุมกันและรับเครื่องกยาสังเวยบวงสรวงอันวิเศษสัพพะเหล่านี้อยู่ในโอกาสบัดนี้หากมาดแม้นว่าการพิธีในวันนี้มีสิ่งหนึ่งสิ่งใด อันได้ผิดพลาดหรือว่าขาดตกบกพร่องไปบ้างข้าพเจ้าพร้อมด้วยลูกหลานบริวารสานุศิษย์ทั้งหลาย ขอขมาและขออภัยต่อท่านผู้มีบุญญาธิการทั้งหลายทุกท่านทุกพระองค์ ขอได้โปรดเมตตาประทานอภัยโทษอย่าได้ถือโทษโกรธเคืองอย่าได้เกิดโทษเกิดภัย อย่าได้เกิดบาปเวรใดๆแก่ตัวข้าพเจ้าและลูกหลานบริวารและสานุศิษย์ทั้งหลายขอผู้มีบุญญาธิการทั้งหลายครูบาอาจารย์ทั้งหลายได้โปรดเมตตารับการขมาจากข้าพเจ้าทั้งหลายณโอกาสบัดนี้ โอกาสวันทามิพันเตสพังอภราทังขมัทเมพันเตมยากตังบุญญังสามินานุโมทิตพัง สามินากตังปุญญังไมหังทาตพังสาธุสาธุอนุโมทามิสัพพังอภราทังขมัทเมพันเตอุกาสะทวารตเยนกตังสัพพังอภราทังขมัทเมพันเตอุกาสะขมามิพันเต อิติสุขโตอะระหังพุทโธนะโมพุทธายะปัทวีคงคาปภุมมะเทวาขมามิหัง ต่อจากนี้ไป จะได้กล่าวคำขอพรนะขอพรครูบาอาจารย์ทั้งหลายทุกลำดับชั้นทุกสาขาวิชาชีพและขอพรทวยเทพยเจ้าและเหล่าเทพยดาทั้งหลายที่ได้เสด็จมาร่วมพิธีในวันนี้ฉะนั้นในขณะที่กล่าวขอพรนั้นขอให้ทุกท่านตั้งจิต นะตั้งจิตอธิษฐานนะครูบาอาจารย์ท่านจะได้ประสิทธิ์ประสาทพรชัยให้ สาธุสิทธิ ชละทละตาจะ สิทธิอากาสเทวตาสิทธิมุนีราชาโนสิทธิปุริสลักขโนสิทธิภุมมัทธเทวตาสิทธิจะทัสสนิสาปิจะสิทธิทิพมันตายาวะกัปปาจะเมธนิสัพเพเทวานุโมทันติปุญญังคันหันติอุทิสังสัพเพเตระคะสัพพัทธอันตรายา อาเสสโตสิทธิกิจังสิทธิกัมมังสิทธิการังตถาคโตสิทธิการเยรัสสะสัพเพเวสิทธิตินังนะมามิหัง สิทธิการะตถากัมมังสิทธิการะปรกัมมังสิทธิเตโชปรังสุขังสิทธิลาโภนิรันตรังสิทธิอรหันตานังพุทธานังจตุวีสติสิทธิจาตุมหาราชิกาชกามาตาววติงสา วัจระเทวตาสิทธิโสรสะมหาพรหมารูปาวจรังสัพพัทธาอีเตนะสิทธิเตเชนะชัยยโสถี ภวันตุเมสิทธิพุทธาสิทธิธรรมาสิทธิสังฆาจะอุตตมังสิทธิปัจเจกพุทธาสิทธิสัพพัญญูสาวกา สิทธิกัมมังพลังวรังสิทธิปาทาจตุปาทาปหุปาทาเอเตนะสิทธิเตเชนะ เส ชัยยโสถี ภวันตุเมสิทธิกิจจังกิจจานุกิจซึ่งบำเพ็ญเพียรกรณียกิจ ขอจงเปิดทางให้เสร็จสมอย่าค้างคาขัดข้องแรมนานเลยนะ สิทธิกัมมังการงานพดุงเพื่อบำรุงรักษา ขอให้เปิดทางให้เลิศอย่าโรยช้าสิทธิได้โดยพลัน สิทธิ อาจาริยตถาคโต พระสันเพชรเผด็จมารมวยมอดชั้นใดปลอดภัยแผ้ว คลาดแคล้วภัยผ่านแลนาสิทธิลาโภนิรันตรัง อีกทั้งเอกลาภทุกสิ่งสรรจงนิรันดร์หลั่งล้น ดังหนึ่งนาทีทานทนอย่ารู้ซึ่งขาดสูญเลยนาสิทธิเตโชชโยนิจจัง เดชอำนาจแผ่ทั่วผอง อริสยองย่อนเฮาขอจงมีชัยชนะในทุกด้าวปราบร้างไพลีแลนา สัพพสิทธิภวันตุโว ขอสัพพพรทั้งหลายจงประสาทประสิทธิแก่ปวงข้าพระเจ้าทั้งหลายเสร็จสมดังข้าพร้องกล่าวคำถวายสิทธิมาชนี แล พนักงานลั่นคองชัยสามลาเป่าสังไกวบันดอก บัดนี้ขั้นตอนพิธีกรรมการบวงสรวงเทพยดาและงานไหว้ครูหรือว่าบวงสรวงบูชาครูบาอาจารย์ก็ได้สำเร็จเสร็จสิ้นลงอย่างสมบูรณ์แล้วนะ กล่าวขอขมาแล้วขอพรแล้วต่อจากนี้ไปก็เป็นขั้นตอนสุดท้ายก็คือจะได้ลาเครื่องสังเวยแล้วก็ได้กล่าวคำส่งเทวดาคืนวิมาน เมื่อเราเสร็จพิธีกรรมตรงนี้นะเราก็จะได้เข้าสู่พิธีการตักบาตรขอพรสวรรค์แล้วก็ถวายสังฆทานแก้กรรม นะสิบเอ็ดโมงนะ ขอราธนาพระคุณเจ้าจากวัดสำเรียงนะขึ้นสู่อาสนะนะเออมีท่านรู้หรือเปล่าว่าจะให้นั่งตรงไหนให้เจ้าหน้าที่ไปบอกท่าน นะ เดี๋ยวเราลาสังเวยเสร็จเรียบร้อยจะได้เข้าสู่ขั้นตอนการถวายสังฆทาน สาธุกาสนะโอกาสบัดนี้ก็ถึงกาลเวลาอันสมควรข้าพเจ้าจะขอลาเครื่องวราสังเวยบำบวงสรวงสัพพะเหล่านี้ขออาหารส่วนที่เหลืออันเป็นมงคลนี้ แก่ข้าพเจ้าและเหล่าสานุศิษย์ทั้งหลายต่อไปชยันตุโพนโตอิทาธานะศีละเนคขมปัญญาสหวริยคันติสัจจาทิธานะสเมนตุเปขายุทยาโวติสาวินติอเสสะโตเสสังมังครายาจามิ พนักงานลั่นคองชัยสิบห้าราเป่าสังไกวบันดอกส่งเทวดาคืนวิมาน ทุกขปตาจนิทุกขาพยปตาจนิพยาโสกปตาจนิโสกาโหนตุสเปปิปานิโนเอตาวตาจะอัมเหสัมปตังปุญญาสัมปทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติสิทธิยาทานังตทันตุสัทธายาสีลังลักขันตุสัพพทาภาวนาเยรตาโหตุขัจฉันตุเทวตาคัตตาสัพเพพุทธาปรปตาปเจกานันจยังปรังอรหันตานันจเตเชนะรักขังพันธามิสัพพะโส ดึงธูปออกแล้วก็แบ่ง อาหารทั้งหมด นะแบ่งอาหารทั้งหมดไปให้ทางสัมภเวสีที่หน้าสำนักด้วยนะ เอาพนักงานของทางสำนักเรามาช่วยกันเอาอาหารนี้ออกนะ เดี๋ยวทางคณะเจ้าของเขาจะได้เก็บนะ เขาจะได้เก็บเอาบรรดา เครื่องตั้งทั้งหมดกลับนะเพราะว่าตรงนี้เสร็จสิ้นพิธีกรรมพิธีการแล้ว ส่วนท่านใดหรือวัดวาอารามใดนะ ที่จะมีพิธีการบวงสรวง ในพิธีการกุศลใดๆก็ดี เช่นว่าบวงสรวงวางศิลาฤกษ์ บวงสรวงหล่อพระประธานหรือบวงสรวงอะไรก็ตามนะ ก็ขอแนะนำคณะนี้ทำได้สวยงามมาตรฐาน แล้วก็ไม่แพงราคาไม่แพงผมเองเนี่ยผมเรียกใช้ตลอดหรือแม้กระทั่งเวลาผมไปประกอบพิธีการบวงสรวงณ วัดวาอารามใดหรือไปทำพิธีกรรมที่ใดก็ตามก็จะเรียกใช้คณะนี้ตลอดนะเพราะว่าของเขามาตรฐานนะมาตรฐานมากๆนะทุกสิ่งทุกอย่างเราไม่ต้องเตรียมโต๊ะเตียงอะไรเขาเอามาครบทั้งหมด ทุกอย่างเขาจัดการหมดนะของเราคือรอกระมังไว้ใส่ตอนลาเท่านั้นเองพอลาเสร็จของทั้งหมดเนี่ยเราจะต้องเป็นคนเก็บเอาไว้นะเขาจะเอาเฉพาะภาชนะของเขากลับเท่านั้น เอาโปรยดอกไม้นู่นนู่นโปรยที่นู่นเลย ที่ศาลเพียงตานู่นอยู่ตรงไหนอะ เอาข้าวตอกดอกไม้ <coughs> ท่านที่จะร่วมตักบาตรขอพรสวรรค์และถวายสังฆทานชดใช้หนี้กรรมนะ สำหรับสังฆทานของท่านพร้อมหรือยัง สำหรับที่จะ ตักบาตรขอพรสวรรค์พร้อมหรือยังถ้าพร้อมแล้วต่อจากนี้ไปทุกท่านตั้งใจนะเดี๋ยวจะได้กล่าวนำ นะจะกล่าวนำ จะกล่าวนำ ให้ว่าตาม